โรคอุจจาระร่วงเป็นปัญหาที่พบบ่อยในเด็ก โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 2 ปี จากการศึกษาพบว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีอาการอุจจาระร่วง 5-6 ครั้งต่อปี สาเหตุเกิดจากการรับประทานอาหารปนเปื้อน ไม่สะอาด มีการติดเชื้อเกิดขึ้น โรคอุจจาระร่วงทำให้เสียน้ำและเกลือแร่มาก บางรายรักษาไม่ทันอาจช็อกและเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เราจะมีวิธีป้องกันและรักษาอย่างไร รายการพบหมอโรงพยาบาลน่าน ขอเชิญพบกับแพทย์หญิงเจนจิราจิโน กุมารแพทย์ชำนาญการ โรงพยาบาลน่าน ในวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทางระบบเคเบิลทีวี โรงพยาบาลน่าน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอโรงพยาบาลน่านนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ พบกับดิฉันนางสาวนิชนันท์ มันวงศ์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากกุมารแพทย์โรงพยาบาลน่านนะคะ ได้ให้เกียรตินะคะจะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องโรคอุจจาระร่วงในเด็กค่ะ ยินดีต้อนรับแพทย์หญิงเจนจิราจิโน กุมารแพทย์โรงพยาบาลน่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าคุณหมอเจนนะคะ ค่ะคุณหมอเจนคะพอพูดถึงเรื่องโรคอุจจาระร่วงในเด็กอะค่ะ
ค่ะ
ก็ฟังแล้วอาจจะไม่ใช่โรคใหม่ซะทีเดียวนะคะ แต่ฟังดูอันตรายเหมือนกันนะคะ แล้วโรคนี้เนี่ยค่ะ มีคนเป็นเยอะไหมคะ แล้วก็ติดต่อกันทางไหน เกิดจากอะไรบ้างคะ
ค่ะ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันในเด็กนะคะ จากการศึกษาในประเทศไทยนะคะ ในปี
ค่ะ
2558 ค่ะ ประชากร 100,000 ราย จะพบผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ประมาณ 1,800 คนนะคะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 3 ราย
ค่ะ
ในปี 2560 นะคะ เราพบว่าในประชากร 100,000 คนอุบัติการณ์การเกิดโรคก็ยังพอๆเดิมก็คือ 1,800 รายค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ จะเห็นได้ว่าโรคนี้ยังมีการระบาดที่เยอะอยู่ แต่ว่าด้วยการรับวัคซีนแล้วก็การรักษาที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
การเสียชีวิตเลยลดลงนะคะเนาะ
ค่ะ
แต่ก็เป็นโรคที่สำคัญเพราะว่ายังมีการระบาดที่เยอะอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วอาการของโรคที่สังเกตเห็นได้ชัดนี่มีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ในโรคนี้ก็จะมาด้วยอุจจาระร่วงค่ะอุจจาระร่วงเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ่ายเหลวออกมาเป็นน้ำเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มากกว่า 3 ครั้งต่อวัน หรือว่าถ่ายเป็นมูกเลือด 1 ครั้งต่อวันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าถ่ายอุจจาระเกิน 10 กรัมต่อกิโลกรัมของเด็กนะคะเนาะ
ค่ะ
ก็เนี่ยก็ถือว่าถ่ายเหลวนะคะเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนรวมถึงมีไข้ต่ำๆได้ค่ะ
อืมค่ะอันนี้ก็คือเป็นอาการเบื้องต้นที่สังเกตเห็นได้ชัดใช่ไหมคุณหมอแล้วคุณหมอมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อการรักษาในโรคนี้นะคะ การดูแลเบื้องต้น 1 เรื่องสารน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่โรคนี้เกิดจากการติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
ซึ่งเชื้อไวรัสเนี่ยเราไม่ได้มียาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือเราก็จะรักษาตามอาการ
ค่ะ
ดังนั้นหลักในการรักษา 1 ก็คือการให้สารน้ำที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือการทานเกลือแร่ หรือว่าในคนไข้ที่สูญเสียน้ำและเกลือแร่เยอะ
ค่ะ
เราก็จะมีให้น้ำเกลือนะคะเนาะค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลบุตรหลานของท่านได้
ค่ะ ค่ะ
1 ก็คือถ้าเด็กที่ทานนมแม่ก็ทานนมแม่ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เด็กที่ทานนมผสมอยู่แล้วก็ทานนมผสมเหมือนเดิมได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ชงน้ำตาลเกลือแร่ดื่ม ซึ่งก็คือให้เด็กค่อยๆจิบนะคะ ถ้าลูกของท่านมีไข้ก็ให้ทานยาลดไข้ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กสามารถทานได้ดื่มน้ำตาลเกลือแร่ได้ ความรู้สึกตัวดีก็คือไม่ซึมเล่นได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะปัสสาวะยังออกดีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถดูแลอาการที่บ้านได้ เพราะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะถ่ายค่อยๆลดลงอยู่แล้วค่ะ ส่วนเรื่องไข้ก็จะมีประมาณ 3 วันแรก แต่ถ้าหากมีไข้เกิน
ค่ะ
3 วัน หรือถ่ายเป็นมูกเลือดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาเจียนออกมาเป็นน้ำสีเขียวเหมือนมีน้ำดีปนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ควรมาโรงพยาบาล หรือว่า
อ๋อค่ะ
ซึมค่ะ หรือว่าปัสสาวะ 8 ชั่วโมงละยังไม่ปัสสาวะเลย อันนี้ควรพามาโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะถือว่าหนักมากพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วจะมีวิธีการปฏิบัติตัวแล้วก็วิธีการป้องกันโรคอุจจาระร่วงในเด็กอย่างไรเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะทราบเพื่อไปปฏิบัติตัวค่ะ
ค่ะ ก็การปฏิบัติเบื้องต้นก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว 1 ก็คือทานนม นมแม่ก็คือทานได้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีข้อห้ามค่ะ
ค่ะ
นมผสมก็ทานได้เหมือนเดิม ยี่ห้อเดิมที่เขาเคยทานนะคะเนาะ แล้วก็ทานน้ำตาลเกลือแร่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งอีกอันนึงที่เราเนื่องจากการระบาดเยอะ เราก็มีการป้องกัน
ค่ะ
ซึ่งการป้องกันเนี่ยสำคัญ ซึ่งเราสามารถทำได้
ค่ะ
แล้วก็พบว่าช่วยป้องกันการเกิดโรคอุจจาระร่วงนี้ได้จริงค่ะ 1 ก็คือการรับวัคซีนโรตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันในปี 2563 อะค่ะ เด็กไทยทุกคนจะได้รับการหยอดวัคซีนโรตาที่ 2 เดือน และก็ 4 เดือนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวัคซีนนี้ฟรีค่ะ ได้รับตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเลยนะคะ ซึ่งวัคซีนนี้มีประสิทธิภาพดี สามารถลดการนอนโรงพยาบาลจากการติดเชื้อโรตาไวรัสของเด็กอะค่ะ ได้ประมาณ 60-90% ค่ะแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้
ค่ะ
40% ค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการหยอดวัคซีนเนี่ยมีประโยชน์ อยากให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาหยอดวัคซีนตามนัดที่รพสต.อนามัยใกล้บ้านหรือที่โรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
2 ที่สามารถทำได้เลยนะคะ ก็คือ การทานนมแม่ค่ะ
ค่ะ
เราพบว่าการทานนมแม่จนถึงอายุ 6 เดือนนะคะ ช่วยลดการติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ได้ ลดการเกิดโรตาไวรัสในเด็กเล็กได้ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือจะเห็นได้ว่านมแม่ก็คือสะอาดปลอดภัยมีประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็มีสารที่ให้ภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็เป็นเบื้องต้นที่เราสามารถทุกคนทำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเด็ก แล้วก็ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ ก็คือล้างมือด้วยสบู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ทานดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ อาหารไม่ว่าจะเป็นก่อนและหลังประกอบอาหารนะคะ ต้องล้างมือด้วยสบู่เสมอ รวมถึงเวลาเราจับหรือสัมผัส สิ่งของอะค่ะ เราควรจะล้างมือเสมอ เพราะว่าตัวเชื้อไวรัสไม่ว่าจะเป็นโรตาพวกนี้ค่ะ พวกนี้จะติดได้ผ่านทางสัมผัส
ค่ะ ค่ะ
นอกจากผ่านทางการกินอาหารที่ปนเปื้อนแล้ว การติดทางสัมผัสก็เกิดได้ ดังนั้นการล้างมือจึงสำคัญ ดังนั้นก็อยากจะแนะนำว่าให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่ค่ะ ล้างมือ 7 ขั้นตอนด้วยน้ำสบู่ สามารถช่วยป้องกันโรคอุจจาระร่วงในเด็กได้ รวมถึงป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ รวมถึงไวรัสอื่นๆได้นะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการล้างมือเนี่ยมีประโยชน์มากค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้ว อย่าง วัคซีนโรคโรตาเนี่ยค่ะจะเป็นวัคซีนที่ให้กับน้องๆเด็กๆในอายุช่วงอายุเท่าไหร่บ้างคะ
ก็มีที่ 2 เดือนและก็ 4 เดือนค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอายุเกินจากนั้นสามารถยังให้วัคซีนได้อยู่ไหมคะ
สามารถให้ได้ค่ะ ก็คือการหยอดครั้งแรกไม่ควรเกิน 4 เดือน หยอดครั้งที่ 2 ไม่ควรเกิน 8 เดือน ดังนั้นก็คืออยากเชิญชวน แล้วก็
ค่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ไปหยอดวัคซีนโรตา เพราะว่าเราได้รับฟรีตามกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วค่ะดังนั้นถ้าถึงเวลาที่ลูกจะต้องไปรับวัคซีนก็คือที่
ค่ะ
2 เดือน โดยปกติเด็กไทยทุกคนต้องได้รับวัคซีนที่ 2 เดือน
ค่ะ
ก็จะมี คอตีบ บาดทะยักไอกรน ไวรัสตับอักเสบบีค่ะ ฮิป
ค่ะ
แล้วก็โรตาไวรัสที่ได้หยอด
ก็คือมาติดต่อได้ที่โรงพยาบาลน่านได้เลย
ค่ะ โรงพยาบาลน่านรวมถึงรพสต.แล้วก็อนามัยใกล้บ้านค่ะ จริงๆรพสต.กับอนามัยใกล้บ้านก็เป็นหลักเลยในการดูแลเด็กทั้งในชุมชนของทุกๆอำเภอแล้วก็ในเขตเมืองน่านค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้คุณหมอเจนย้ำอีกทีค่ะในเรื่องของการ ป้องกัน การที่จะเกิดโรคระบาดนี้นะคะก็คือ เบื้องต้นก็คือมันเป็นช่วงของหน้าฝนแล้วนะคะก็อยากจะให้คุณหมอ
ค่ะ
ช่วย พูดเรื่องของการดูแลปฏิบัติเบื้องต้นเพื่อที่จะป้องกันโรคนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือที่สำคัญก็คือมี 1 การล้างมือด้วยสบู่นะคะ ล้างมือ 7 ขั้นตอน ดื่มน้ำสะอาดค่ะ บริโภคอาหารที่ปรุงสุกสะอาดเสมอนะคะ 2 ก็คือพาบุตรหลานของท่านไปรับการหยอดโรตาวัคซีนตามช่วงอายุที่กำหนดนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ การได้รับนมแม่นะคะ ภายในอายุ 6 เดือนแรกของชีวิตก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยลดการติดเชื้อในลำไส้นะคะ ก็เป็นหลักการง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลได้เบื้องต้นนะคะ
ค่ะแล้วเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงเจนจิราจิโนนะคะกุมารแพทย์โรงพยาบาลน่านเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องของโรคอุจจาระร่วงในเด็กนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นโรคที่อันตรายโรคหนึ่งแล้วก็สามารถพบได้กับเด็กๆทุกๆคนนะคะนอกจากวิธีการป้องกันที่คุณหมอได้พูดไปแล้วนะคะก็คือได้ มารับวัคซีนโรตัสวัคซีนนะคะในเด็ก2เดือนกับ4เดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะต้องล้างมือรักษาความสะอาดก่อนเสมอนะคะแล้ววันนี้นะคะหากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะที่ได้รับฟังสาระความรู้นะคะเรื่องโรคอุจจาระในเด็กไปแล้วก็อย่าลืมนำข้อมูลเหล่านี้นะคะไปปฏิบัตินะคะเพื่อป้องกันและก็รับมือกับโรคดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดกับลูกหลานของท่านด้วยนะคะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ติดตามรายการพบหมอโรงพยาบาลน่านเป็นอย่างสูงนะคะและสำหรับอาทิตย์หน้านะคะจะเป็นสาระในเรื่องความรู้อะไรนั้นโปรดติดตามได้ในวันพฤหัสบดีหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ